เอ๊ะ รถคันนี้คุ้นๆนะนี่ อ๋อจอดอยู่ร่มมะขามนี่คุ้นๆค่ะ คุ้นๆคุ้นๆ คุ้นๆนี่ไอเราก็อยู่ตรงนี้ เดินลงมาเอ้า ทำไมรถคุ้นๆ ว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปดูก่อนสติกเกอร์แนนสติกเกอร์ท้ายรถ นี่ ใช่รถเราจริงๆด้วย โอ้ เอาเอาเอามาอย่างนี่มาอย่างนี่ มาอย่างนี่ป้าสวัสดีค่ะ
โลโลโล ร้านนี้เปิดตลอด ไม่มีวันหยุด ตรุษจีนตรุษเขมรตรุษลาว
เป็นทางยูทูบ ยูทูบทั้งบ้านเลย
ตรุษสวย
มันมีเยอะ
ไม่หยุดเปิดตลอด นี่ กองอากาศร้อยสี่สิบก็มีครับเนี่ยเห็นไหม อยู่ร้านป่าอนุสารนะครับเนี่ย
เออ
ร้อยสี่สิบรุ่นแปดนะครับ
เออมาจังไหนนี่ขอสิถามเจ้าเจ้ามาจังไหน
อ่า
มายังไงพ่อ
นี่ขับรถมาคน
อ๋อขี่รถมา
รถฟอร์ด
อ่าอ่า
โอ้
อันนี้ไส้ในครับ
อืออือ
กองอากาศร้อยสี่สิบรุ่นแปดนะครับอยู่ร้านป่าอนุศาสตร์
มีทุกทุกร้าน
มีนะครับเบอร์โทรอะไรป๋า เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์
ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
จ้ะ
อะไรอีก
เจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์นะครับ
อ่า มีเนี่ยช่วงล่างที่ขายดีเนี่ย
ป๋า
ไอ้เคเก้าหนึ่งนะ
สั่ง มีกี่ยี่ห้อ
เยอะ
เนี่ย
แล้วแต่เราจะเลือก
ร้อยสี่สิบรุ่นแปดเนี่ยกออากาศเนี่ย เพราะว่าทุกวันนี้เขาเล่นแต่ร้อยสี่สิบกันหมดแล้วนะ
เยอะฮะ
อ่า สั่งไอ้นั้นมาหน่อยยูโนสัน
อืม นนตันก็ เนี่ยมันจะมีตัวเนี่ยเขาเรียกกรองนาโน
ไหนไหน
เพราะกรองนาโนนี่อายุการใช้งานจะดีแล้วเป่าง่าย
ไหนมีไหม
ไม่มี
นี่นี่ ยังไม่ได้สั่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง ก็เซลล์มาแนะแนะแนะนำอยู่
เออ
แต่
สั่งมาเยอะ
แต่มันจะสูงนิดนึงราคา
สูงมาเยอะ
มันก็ไม่เยอะ
ถึงสองไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ฮะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะเอามาดูหน่อยเด้อ
ก็ว่าจะนั่นอยู่ กรองนาโนเราจะเอามาดูเอามาดู
ตัวนี้ ไส้ก็โอเคอยู่ไส้ใน
เพราะเขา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 บอกว่าอย่างงี้ ไอ้กรองนาโนเนี่ย เป่าเปิดที่ อายุการใช้งานก็ทนกว่าใช้ได้นานกว่าแล้วก็เป่าฝุ่นนี่ออกง่ายมันจะ
ครับ
มันจะไม่ ไม่ฝังกับไอ้เนื้อกระดาษ เพราะว่าง่าย แต่เราก็ยังไม่ยังไม่เคยสัมผัสกับมัน
ครับ อันนี้จะให้ผมเอาไปลองใช้ดูใช่ไหมนี่
อะไรมีมีเหรอร้อยสี่สิบ
มี
ขายถูกๆกันเลยไหม
ฮะ
หลังไมค์
โอ้ไปฮะเอาไปโปรโมทหน่อยวะเนี่ยนะ
โอเคครับ
ร้อยสี่สิบ ตัวอากาศมีนะครับ ดูลามไปเล่นมา
เนี่ยละ
มีหมดครับนี่โซ่อะไรก็มีนี่ โซ่ ใบทงใบแท็ก โรลเลอร์มีหมดเลย นี่ อันนี้เฟืองจักรยานนี่
มัน สปอเก็ตไม่ใช่จักรยาน
<laughs> โปเก็ต โปเก็ตรถเล็กครับอันนี้
ฮัลโหล เอ๊ะ
สปริง ดันแท็ก
ส่งกันนวลนะไอ้ตาเรือกันไม่ใช่ส่งบุรีรัมย์เนี่ยเขารออยู่ที่กรุณาลูกที่ว่า
นี่หมดครับ เปิดทุกวันครับ มานี่ไม่ผิดหวังครับร้านป๋าตั้งอยู่ เอ
เออส่งส่ง่ส่งกันนวลนะไม่อย่าไปส่งบุรีรัมย์นะเขารออยู่ที่กันนวลขอนแก่นนะ
อ เขาเรียกว่า ถ้ามาจากนางรองฝั่งนี้แยกไฟแดงอ่ะมาจากนางรองตรงมาเลย
ลูกที่ว่า อ่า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 
ก่อนถึงทวีกิจอยู่ซ้ายมือครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เป็นร้านเล็กๆร้านเกเล็กมากเลยนะ
อ่าอ่า
ร้านเล็กๆแต่ของเต็มร้านเลย
ร้านเราเล็กอ่ะ
บอกให้เกไปเปิดใหญ่ๆหน่อย
แค่นี้กันเองนี่นี่เขาเขาบอกอย่างนี้เลยนะนี่
บอกอะไร
ตามมักที นี่
ผู้ใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
เอ้านี่ ตามมักที
โอ้
เพราะ
ร้อยยี่เหรอ
ใช่
ไม่มันใหญ่แท้
นั่น
เหมือนสองร้อยเลยอะ
เออ
โอ้มีขายมีขาย
เพราะตัวนี้ถ้าเกิดเราจะขายจริงมันสั่งพอจะจะสั่งมันก็หมดแล้วแล้วมาเก็บไว้
ครับ
มันไม่แพงเลยนะ ดีดีกว่าไปเอาเอาไปซ่อมเอาไปทำ
นี่ค่ะร้าน มีทุกอย่างจริงนู่น
อืม
อ๋อนี่สั่งมาใหม่แล้ว
ข้างใน เต็มไปหมดเลย
ดีอ่ะ ใช่เครื่องปีใหม่ขายสองลูกแล้ว ที่เกียจมาเขาไม่เกี่ยวกับ มันอยู่ที่เรา
ร้านสังเกตได้ง่ายๆค่ะดูป้ายป้ายร้านเสริมสวย
อ่า อ่า
นี่
อ่า
ก้าวใสกับ
สวย
เลดิต้านี่เห็นป้ายเลดิต้าที่จอดเลยนี่แหละดูง่ายค่ะนี่แหละ
อ่า
คลินิก
ผู้ใดมีเมียกิเลสที่พามาซื้ออะไรเดี๋ยวเดียวงามเลย
ใช่ไหม
อ่านี่
โอ
น่ะพ้องามจะ เท่าไหร่ก็จบให้แหละแม่นบอก
เออ
มีแผน
พามาเนี่ยเอาไปเสริมเสริมของงาม อันไหนหลายก็เอาเอาออกดูดออก
อืม
อันไหนน้อยก็เพิ่มเข้าไปแล้ว ซ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวงามขึ้นมาก็จบ ไม่มีอั้น
ไม่มีอัน
แม่นบ่
มา
แม่นบ่
มาซื้ออะไรเสร็จกลับไปสวย ปิ้ง
สงสัยน่าจะใช้ให้มาซื้ออะไรง่ายอยู่เนาะ
เวลาค่อยค่อยไปน้ำแน่
เมียน่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ร้านเสริมสวยไง
ไปน้ำแน่ เดี๋ยวมี ถ้าใด จบให้เลย สบาย เออ
ความคิดดีมากค่ะ
อ่า
ความคิดดี
ได้งามด้วยไง
นั่นแหละความคิดดีเลย
เออไม่เฝ้าอยู่ใน
นะ
แต่หนูมาแบบไม่รู้นะนี่ป๋าหนูมาแบบไม่รู้นะว่าเขาอยู่นี่
ล้างมือก่อนนะ
อืม
หนูเดินออกจากประตูมาฮะ ทำไมแปดศูนย์เจ็ดสามจอดอยู่ตรงนี้
อืมอ๋อเหรออ๋อมาคนละคันหมดเลย
เออ คนละคันแล้วพู
บาท
ดรถหนูจอดพุ่น
บาท
เก๋งดำหนูจอดอยู่พุ่น
เอ้า
เออ
บุบุบุเพอารวาสเหรอวะ
บุพเพอารวาสพูดเขาไปข้างในแล้ว
ดีมาประมาณพ่อผู้สาวอย่างงี้ตายเลย
ไผว่าร้านน้อยบ่น้อยเด้อ ใต้แล้วเชือดเลย
ตายคาดี
ปาดอย่างเดียว ใครว่าน้อย ไม่น้อยเดดู ดูดูของก่อน ใครว่าร้านเพิ่นหน่อย พุ่น ฟันแมคโครพุ่น เชียวรุ่นไหนมีเหมิด แม่นบอ พุ่นพุ่น สวัสดีค่ะ แอบมาส่องในร้านนะ อีหยังอีหยังอีหยัง
มีลูกค้ามาครับ
แม่นตี เอาทำไมรู้อ่ะพี่ ใช่ มีลูกค้ามาปุ๊บแกวิ่งออกมาเลย
เนี่ยมาแล้วมาแล้ววัดความยาวลง
เดี๋ยวรู้
ดูกล้องดูกล้อง
อ๋อดูกล้องอ๋อมีกล้องดู
วัด
โอ้แอบจิกอะไรไม่ได้เลยได้นี่
วัดความยาว
ใช่ไหม เอาบายบาย
ไม่แต่สี่ชั้นไม่แน่อาจจะใส่สปริงไม่ได้เลยเผื่อมันจะ
รับลูกไปด้วยนะ ไปก่อนละ
ไปไหน
ไปทวี
ฮะ
ก็สองชั้นอะไรใส่ได้
กิจ
ทำอะไร
ใส่สปริงได้
เอา
ถ้าสี่ชั้นเผื่อมันหนา
ทำไมพาลูกมาทำอะไรตรงเนี้ย
สี่ชั้นไม่ได้
แล้วอิงอุ่นไง
ยาวเท่าไหร่
ทำอะไร
ไปรับอิงอุ่นก่อน
ไม่ซื้อเอา